ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นายปอนชัยอินทวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก สกรระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน แบ่งออกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สาม คน ครูกศนตำบลจำนวน ห้า คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน สอง คน บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน พนักงานบริการจำนวน หนึ่ง คน และมีนักศึกษาทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเก้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก ตั้งอยู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอเหล่าเสือโก้ก อยู่ทางทิศตะวันออกที่ว่าการอำเภอเหล่าเสือโก้ก ตำบลเหล่าเสือโก้ก อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ประกอบด้วยสกรระดับตำบล สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง สกรระดับตำบลเหล่าเสือโก้ก สอง สกรระดับตำบลหนองบก สาม สกรระดับตำบลโพนเมือง และ สี่ สกรระดับตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ ยี่สิบสาม กิโล อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี และติดต่อกับอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี และทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเหล่าเสือโก้ก แบ่งการปกครองออกเป็นสี่ตำบลดังนี้ หนึ่ง ตำบลเหล่าเสือโก้ก จำนวน สิบสอง หมู่บ้าน สอง ตำบลหนองบก จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน สาม ตำบลแพงใหญ่ จำนวน สิบสาม หมู่บ้าน และ สี่ ตำบลโพนเมือง จำนวน สิบเจ็ด หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า หมู่บ้าน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การทำผ้าคลุมไหล่จากผ้ามัดย้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ก ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ของประชาชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Re Skill จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียน วิชาการทำผ้าคลุมไหล่จากผ้ามัดย้อม ให้กับประชาชน สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทาง พัฒนาเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไป อำเภอเหล่าเสือโก้ก มีแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาดังนี้ หนึ่ง วัดสันเลขธรรม อยู่ในพื้นที่ตำบลแพงใหญ่ สอง วัดหอไตร อยู่ในพื้นที่ตำบลแพงใหญ่ สาม วัดป่าหนองเหล่าสามัคคี อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนเมือง สี่ วัดโนนจ่าหอม อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนเมือง ห้า วัดบ้านหนองบก อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองบก หก พิพิธภัณฑ์ก้อนคำ วัดมงคลใน อยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโก้ก เจ็ด กลุ่มน้ำพริกแม่อุไร อยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโก้ก และ แปด กลุ่มผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ อยู่ในพื้นที่ตำบลเหล่าเสือโก้ก ดังคำขวัญของอำเภอเหล่าเสือโก้กที่ว่า ดินแดนพยัคฆ์คำราม เหล่าลือนามถิ่นนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ล้วนใฝ่ธรรม งามล้ำอนุสรณ์เสือแห่งความดีงามและความภาคภูมิใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ